สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกทุกคนเนาะครับ ครับหลังจากที่กินปลาค่อมื้อนี้ก็ได้กินปลานิลเนาะครับพี่น้อง ทอดปลานิลเนาะครับปลานิลไปตกมาเนาะครับพี่น้อง พอดีบ้านเฮาจ่อยอีสานพามาทอดปลานิลเด้อครับพี่น้อง ครับน้ำมันเดือดพลั่นๆเลยครับพี่น้อง ครับ ปลานิล ทอดปลานิลเนาะครับพี่น้อง กับไข่เจียวมื้อนี้ เนาะครับกินง่ายๆคือเก่าล่ะครับพี่น้องใช้ถ่านคือเก่าเนาะครับพี่น้องใช้เตาถ่านเนาะครับ แก๊สบ่มีเนาะครับพี่น้อง แก๊สเบิดก็ต้องดังไฟถ่านเอาเนาะครับพี่น้องบ่มีเงินไปเติมเที่ย เราหาเงินไปเติมแก๊สก่อนเนาะครับ โอ้แตกครับพี่น้องแตกไฟแห้ง ดิน ปลานิลเนาะครับพี่น้องปลานิลน้อยเนาะครับ กำลังพอกิน ทอดกรอบๆเนาะครับพี่น้อง นึ่งบ่ได้เด้อครับพี่น้องปลานิล ก้างหลายเนาะครับพี่น้องต้องทอดกรอบๆแบบนี้แล้วเนาะครับ ทอดกรอบๆแบบนี้แซ่บ คันไปนึ่งนี่ก้างหลายเนาะครับพี่น้องกินบ่ได้ อันนี้กินได้ทั้งก้างเนาะครับพี่น้องทอดกรอบๆแล้วกินได้ทั้งก้าง ก้างก็เคี้ยวกรอบๆแซ่บ เนาะครับ อันนี้เมนูง่ายๆเนาะครับพี่น้องทอดปลานิลเนาะครับกินแบบบ้านๆเฮา ครับพี่น้อง แล้วก็มี แต่จะเป็นปิ้งไก่เนาะครับพี่น้องเหลือมาจาก ขายของเนาะครับพี่น้องขายบ่หมดมื้อนี้เนาะครับไก่ปิ้ง แล้วก็มีไข่เจียว นะครับพี่น้องไข่เจียวเนาะครับทอดไข่ แบบบ้านเฮาเนาะครับ นี่นะครับครัวบ้านเฮาจ่อยอีสานเนาะครับพี่น้อง เป็นจั่งซี้ล่ะ ครับตกแหน่จักหน่อยนะครับเด้อนะครับ เบิ่งทอดปลาต่อเนาะครับพี่น้อง ฝากเป็นกำลังใจผมนำเด้อครับพี่น้องทุกผู้ทุกคนเนาะครับ บ้านเฮาจ่อยอีสานนะครับชั่วโมงยังอีกไกลเนาะครับแต่หัวใจก็ยัง รักการทำยูทูบอยู่เนาะครับ เฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะครับมีหยังก็ลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับพี่น้อง ช่วงนี้สายตาบ่ค่อยดีเนาะครับเด้อ นะครับตาเป็นน้ำตาไหลอยู่ตลอดเนาะครับพี่น้องเพราะว่าจ้องจอโทรศัพท์หลายบ่ได้ไปเบิ่งพี่เบิ่งน้องก็ เอ่อบ้านเฮาจ่อยอีสานก็ขอโทษขออภัยหลายๆนะครับเด้อนะครับบ่ได้เข้าไป เพราะว่า เจอแสงโทรศัพท์แล้วน้ำตาจะไหลเนาะครับพี่น้อง ตาก็เริ่ม มัวๆแล้วครับเลยพักไว้ก่อนเนาะครับพี่น้อง ไปแต่ถ่าย อ่าลงให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับเดี๋ยวผมไปเอาจานมาครับพี่น้อง ไปเอาจานจักหน่อยเนาะครับพี่น้อง จานใส่ปลาทอดเนาะครับ ย่างอยู่ในครัวนี่แหละครับผู้เดียว หน้าเดินหลังอยู่นี่แล้วเนาะครับ เฮ็ดกับข้าวก็ โอ้ไหม้แล้วบัดนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาออกก่อนครับพี่น้องเอาออกก่อนไหม้ไหม้ไหม้ โอ้ไฟแห้งครับไฟแห้ง ไหม้แล้วไหม้แล้ว มีปลานิลอยู่ห้าตัว ทอดกรอบๆ โอ้ไฟแห้ง ไฟแห้งพี่น้องเอ้ยไหม้ ครับสองตัว เอาใส่ลงไปโอ้ ไฟแห้งครับ ต้องไฟแห้งแบบนี้แหละครับพี่น้องโอ้ ใส่ไฟแห้งแบบนี้เราค่อยค่อย ค่อยบ่นั่นเนาะครับ ค่อยบ่เปื่อยปลาค่อยบ่เปื่อย ทอดไฟแห้งแบบนี้แหละ ครับพี่น้อง เหลืองดีกรอบดีบ่ครับ ครับน่ากินบ่ครับพี่น้องทอดปลานิลเนาะครับกรอบๆของบ้านเฮาจ่อยอีสานเนาะครับ อืมทอดเนาะครับพี่น้อง จานทอดปลาเนาะครับต้องไฟแห้งเนาะครับพี่น้อง ว่าใส่ไฟแห้งบ่ได้ ไฟอ่อนบ่ไหว คันไฟอ่อนปลาสิเปื่อยเนาะครับพี่น้องเราต้องเฮ็ด น้ำมันให้ร้อนๆแห้งๆเลย ปลาค่อยสิบ่ได้เปื่อย สามสี่ห้าตัวนี้ก็ อิ่มแล้วครับพี่น้องเอ้ย ปลานิลทอดเนาะครับ ปลานิลทอด บ้านเฮาจ่อยอีสานเนาะครับ ตัวน้อยก็ต้องทอดเอาเนาะครับพี่น้อง เพราะว่าก้างหลายเนาะเฮาคันเฮาบ่ทอด เฮาก็สิ เอาไปนึ่งก็บ่ได้เนาะครับพี่น้องนึ่งก็ได้กินแต่ผัก เพราะว่าก้างหลาย ต้องใช้การทอดเนาะครับพี่น้องทอดอย่างเดียว ฝากเป็นกำลังใจผมด้วยเด้อครับพี่น้องเนาะครับ ชั่วโมงยังอีกไกลเนาะครับหัวใจก็ยังสู้เนาะครับ ขอบคุณขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านทุกกำลังใจหลายเด้อครับเด้อที่มาเป็นกำลังใจบ้านเฮาจ่อยอีสานอยู่ตลอด ผมบ่ได้ไปทักไปทายเนาะครับพักสายตาก่อนเนาะครับช่วงนี้ เพราะว่าสายตาบ่ค่อยดีเนาะครับพี่น้องต้องโทรศัพท์หลายน้ำตาก็สิไหลออกตลอดเนาะครับ เลยสิพักไว้ก่อนเนาะครับช่วงเดี๋ยวเอาไว้ถ้า ดีขึ้นก็สิ ไปเบิ่งพี่น้องคือเก่าหั่นล่ะครับ บ่ถิ่มบ่ปาดอกเนาะครับพี่น้องทุกผู้ทุกคนเนาะครับ ทางภาคใต้เฮาช่วงนี้ก็ ลมแรงเนาะครับพี่น้อง มานั่งทอดปลาอยู่ บ้านเฮาจ่อยอีสานเนาะครับผมขอบคุณขอบคุณหลายๆนะครับเด้อ ที่ยังให้กำลังใจบ้านเฮาจ่อยอีสานอยู่ตลอดเนาะครับ ขอขอบคุณขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านทุกกำลังใจหลายๆนะครับผู้ใจดีเนาะครับ ผู้มีน้ำใจดีก็เข้ามาเบิ่งบ้านเฮาจ่อยอีสานอยู่ตลอดเนาะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านทุกกำลังใจหลายๆที่ยังคอยสนับสนุนอยู่ตลอด ครับมื้อนี้ก็พามาทอดปลาเนาะครับพี่น้องที่ยังหลายเนาะครับ นั่งเบิ่ง ทอดปลาเนาะครับ ทอดปลาสุกแล้วก็สิกินข้าวเนาะครับพี่น้อง ตอนนี้ก็เวลาก็สามสี่ทุ่มแล้วเนาะครับ ไปจากขายของ ใกล้แล้วครับทอดแป๊บเดียวก็สุกแล้วนะครับพี่น้องไฟแห้ง ครับ นี่เอ่อ เป็น ไก่ปิ้งเนาะครับพี่น้องเป็นหนัง หนังเนาะครับหนังหนังไก่ หนังไก่ปิ้งเนาะครับ ปิ้งแล้วก็หดเข้าแบบเลยเนาะครับพี่น้อง ไม้ละสิบบาท ว่าซาดเพิ่นว่าอันนี้ โอ้ลืมลืมเดี๋ยวผมเปิดเบิ่งแจ่วปลาร้าครับพี่น้องแจ่วปลาร้า แจ่วปลาแจ่วแจ่วปลาร้านี่ครับพี่น้อง ครับ จ้ำแจ่วนี่แหละครับพี่น้องมื้อนี้ จ้ำแจ่วปลาร้าเฮานี่ล่ะ ครับนี่ แจ่วปลาร้านี่ล่ะมื้อนี้กินกับแจ่วปลาร้านี่ล่ะครับพี่น้องบ่บ่ต้องตำบักหุ่งแล้วเนาะครับ ใส่แจ่วปลาร้านี่ก็แซ่บแล้วเนาะครับ กับปลาทอดกับทอดไข่เจียว ครับพี่น้องอู้ไหม้อีกแล้วบัดนี้ อู้ไหม้เร็วขนาดเลยพี่น้องไฟแรง สุกแล้วสุกแล้วบัดนี้ได้การแล้วบัดนี้ ย่างไปย่างมาอยู่นี่ล่ะครับพี่น้องเอ้ย บ้านเฮาจ่อยอีสานก็ได้ ขายของมาก็มาทำกับข้าวกินเนาะครับ อู้ได้แล้วได้แล้วครับพี่น้องเหลืองแล้ว แป๊บเดียวก็เหลืองแล้วครับพี่น้องเบิ่ง ปลานิลไปตกมาเลยนี่ครับพี่น้องไปหาเอาเนาะครับบ่ได้ซื้อเขาเจ้าดอก ไปตกมา ก็พอได้อยากได้กินเนาะครับบ่ได้ซื้อเนาะครับพี่น้องไปหาก็ได้ ต้องได้ซื้อเขาเจ้าอู้ไฟถ่านมือพี่น้องพุ่นน่ะ โอ้ยแดงซื่อลืออยู่พุ่นน่ะเสียดายถ่านเด้ใส่หลายโพด ครับพี่น้องทอดเสร็จแล้ว พุ่นน่ะไฟถ่านแดงจึ้งครึ่งอยู่ ครับ เสร็จแล้วเสร็จแล้วกินข้าวเด้อครับเด้อครับบ้านเฮาจ่อยอีสานนะครับ ปลานิลทอดเนาะครับพี่น้อง ไข่เจียว ครับก็ว่าตั้งเคียงกัน ของแซ่บๆเนาะครับ จากบ้านเฮาจ่อยอีสานเนาะครับพี่น้อง นี่ก็เป็นไก่ปิ้งนะครับแจ่วปลาร้าเนาะครับพี่น้อง มามาครับพี่น้องกินข้าวนำกันเด้อครับกับบ้านเฮาจ่อยอีสานครับผม ฝากเป็นกำลังแรงใจให้นำเด้อครับ ไข่เจียวปลานิลทอดกรอบๆ จากบ้านเฮาจ่อยอีสานนะครับฝากนำเด้อครับผมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยเลยครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้แล้วครับผม สวัสดีครับ